สะดุดครับ
ขอถ้วยเปล่าเล็กๆแบบนี้ใบหนึ่ง
เดี๋ยวก็หายครับ
ขอ ขอขอถ้วยน้ำซุปเปล่าหนึ่งใบ เพื่อจะไปแบ่ง อ่าถ้วยเปล่าเฉยๆถ้วยน้ำซุปเปล่าซื่อๆเพื่อจะไปแบ่ง
จานล็อกก็ได้ไปน้ำมากิน
ต้นนี้นะคะ จ้านี่แหละต้นนี้แหละ
อะไรนะ เออมาเร็ว เออ
อยากได้อะไรเรียกนะคะเป็นยังลูกเป็นยัง เป็นยังฮะ เป็นอะไรลูก <laughs>
ขอบคุณค่ะ
โต๊ะไม้หินอ่อนจ้ะ
แม่ไม่ ก็ไปตำเลจ้า
ตำเล
ไปทุกคนเลยครับ อันนี้เป็นครูสาวมัธยม อันนี้เป็นจินตลา อยู่นี่อากาศร้อนอยู่อากาศร้อนครับ
พอดีจ้ะ
ภรรยาท่านประหลัดเออ
พอดี บ่หอน ผู้ใดอ่ะ
จินตลาลงดอย
โบคือแบบพันแรกท่านประหลัดเนี่ย
เขาบอกว่าเหมือนภรรยาท่านประหลัด
อีนี่บอก
อืม
เอาบ่ได้ใส่ชุดใหม่ด้วยมื้อนี้
ไม่เหมือนหรอกเขาพูดไปงั้นแหละ
เออเนาะ
น้องเก่งที่ใส่หัวกำลังจะมาใช่ครับน่าจะมาถึงวันนี้แหละพรุ่งนี้น่าจะได้ใส่นะครับ สวัสดีพี่พัดด้วย ตำเลยพี่พัดส่งเป้าหมายให้เร็ว จ้ะ ลูกค้าเต็มร้านใช่เหมือนชุดนักมวยสีแดง
นักมวยจังไหน
เออน่ะ
เบิ่งดูล่ะ
นี่นี่
ถ้านักมวยก็ต้องนุ่งกางเกง
เออ
อันนี้อยู่ชุดแสกนะจ๊ะ
ไม่รู้หรอกเขาเมนมา นี่นี่
นักมวยอย่างจะสิมาเฮ็ดจังซี่
ใช่นักมวยอะไร อ๋อคนถือป้ายสวยๆเหรอ
เออคนถือป้ายแมนยู
เออเออ ขนมจีนเปล่าหนึ่งครับ ใช่แล้วก็หมดหมดแล้วตำเสร็จก็มารับ ใช่ครับ
เอ้าได้อันได้มันเผาไหมแม่บ่
บอไม่มีเขาไม่ขายวนไปกันอยู่
ติ เออ
มันมีแต่ร้านล้างๆอ่ะมันไม่มาขายอ่ะ
อืมอืม ให้มันห่างลูก
คุณเฟรมไม่ได้ไปครับวันนี้ได้มางานที่ศรีสะเกษไม่ได้ไปครับ นักมวยสาว น้ำลายไหลจ้า
จังไหนจังหวะคือนักมวยดู นักมวยยังเขาสิสวยปานนี้
ลงประกวดนางงามไหมครับปีนี้เออ
เออเคยประกวดนางงามไปอยู่
ใช่น่าจะได้ลงอยู่ครับ ขอบคุณพี่พัฒนะครับ ขอบคุณค่ะ หมีมีโซดา หมีมีหมีมีชดา
หมดแล้วใช่ไหม
เย็ดเย็ด
ชัยโย เรียบร้อยแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้ว
เยอะมากโอ้ขอบคุณครับ
เออ อันนี้อันนี้งานนะ
ส้มตำหน้าอีสมาเออ ไม่เหมือน
เจ้าไหนจะว่าคือนักมวยเอาเบาฟังเนี่ย
เออพูดสิเนี่ยหกร้อยท่านเนี่ย
เจ้าไหนจะว่าแม่คือนักมวย
เออ
แม่ออกจะสวย
อันนี้เล็บติดเนี่ยติดผมเนี่ย
เอาธรรมดาละเขาเฮ็ดเวียกเนาะ
อืม
จะยังเด่นใส่แน่
ไหนดูแต่งหน้าชัดๆสิ โอ้สวยแต่งนักมวยอะไรเขาจะแต่งหน้าแบบนี้เขียนคิ้วแบบนี้เออื
เนาะอ ม
หัวคือฟูแท้จัง
ฟูอยู่บ่
เขาบอกไม่ฟูหรอก
ตี
อืมน่ารัก
ฟูธรรมดาล่ะมีคนยองมันก็เลยฟู
อืม
ถ้าบ่มีคนยองมันบ่ฟูเด้
อืม น่าจะเป็นสาวถือป้ายยกที่หนึ่งสองสามบนเวทีค่ะใช่ ไม่เหมือนหรอก แม่สวยขึ้นนะเขาบอก เออสวยขึ้นจริงเนาะ
มันอีหยังนี่
ไหม
เอามันก็ไม่อยู่นี่
ก็มันติดไม่ได้ไง
เอาเอาเอาหุ่นนมเมโลลงกับเกง
ทำไมมันอยู่ตรง
เออ
เอาคิดว่ามันใส่ใต้นมแบบนั้นเนาะ
มันอยู่นี่
เอาปกติอยู่ตรงนั้นเหรอก็คิดว่ามันเป็นชุดใส่อย่างนั้นเนาะ
มันอยู่นี่
จะเลยนมน้อยหลายเนาะ
มันมาหน่อยดอก นมใหญ่ทอบักพร้าวตัว
เพราะมันอยู่ตรงนั้นแล้ว มันอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วเธอ
อีหลีบอกเก่ง
เออ
แต่อายเถอะ
ลงไปเกือบฮอดตะตุ่มมันวะ
เออเนาะแม่นอีหลีเด้ออันนี้บ่เถียงนะคะ
เออ
ถ้าอาจเพราะเถียงเถียงจนนั่นนะคะ อันนี้มันมันมันบ่เป็นแต่เถียงมันแม่นอีหลีอะ
หุ่นดีมากเขาบอก เออ สวยนะครับหุ่นดี หมด
ไปทักทาย เอฟซีนะ
เออไปไปสิ เดี๋ยวก็เราจะตั้งไว้ตรงนี้แหละ